ในตัวหนังสือล้อมวงคุยนโยบายและกฎหมายป่าไม้ที่ดินไทย สองห้าหกสอง สู่การเตรียมพร้อมชุมชนนี้ อันนี้เกิดจากความร่วมมือของหลายภาคส่วนนะครับ ซึ่งเรามีนักเขียนมาจากทั้งจาก ไอ ยู ซี เอ็น ได้แก่คุณประทีปนะครับ มีคติธรรม คุณพานุเดชเกิดมาริจากมูลที่สืบ แล้วก็มีนักเขียนที่ประจำอยู่ในแผนงานประเทศไทย ก็มีตัวของผมเองรวีถาวร แล้วก็คุณปรเมศพยัพสถาน แล้วก็ธัญพรบางใบนะครับ สาระหลักของหนังสือเล่มนี้นี้เนี่ยครับจะเป็นการอัปเดตภาพรวมนโยบายกฎหมายที่เกิดขึ้นในช่วงโดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยให้เป็นแนวทางเรารู้ว่าในช่วงต่อไปเราจะต้องขับเคลื่อนในเรื่องอะไรต่อไปอย่างไรบ้าง สำหรับบทที่ผมเขียนเนี่ยจะวิเคราะห์ให้เห็นถึงว่ากระบวนการในการ จัดทำเรื่องของการสำรวจที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ยมีกระบวนการอย่างไรบ้าง แล้วก็มีเรื่องของการที่หลังจากสำรวจแล้วเนี่ยตัวชุมชนเองจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดทำแผน และเรื่องของการจัดการภายในชุมชนอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เอามาย่อยเป็นอินโฟกราฟิกให้ทุกท่านได้อ่านแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับมัน อันนี้เป็นเป็นหนังสือที่คิดว่า ชาวบ้านชุมชนที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้อ่านนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อนุรักษ์เนี่ยถ้าได้เรียนรู้หรือว่าได้รับทราบข้อมูลเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขาโดยตรงนะครับ
ตัวพรบฉบับนี้ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าผม
ตั้งแต่มีพรบป่าชุมชนนะครับประกาศใช้ออกมา แล้วก็มีกฎหมายซึ่งเป็นอนุบัญญัตินะครับได้ประกาศออกมา จำนวน หก ฉบับแล้วนะครับพรบป่าชุมชนตัวนี้นะครับเป็นกฎหมายซึ่งเราจะต้องสร้างการรับรู้ให้ประชาชน ซึ่ง มุมมองป่าชุมชนพรบป่าชุมชนนี้มี ข้อดียังไงนะครับแล้วก็ประชาชนรับรู้ได้มากน้อยแค่ไหน เนื่องจากว่าพรบป่าชุมชนเนี่ยเมื่อมีการทำผิดในพื้นที่ป่าชุมชนมันจะมีบทกำหนดโทษทั้งโทษ จำคุกและโทษปรับนะครับยิ่งเป็นพื้นที่ เพื่อการอนุรักษ์ซึ่งจะมีอัตราโทษสูงสุดนะครับจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทตัวนี้ถือว่าเป็นโทษหนักเราต้องสร้างการรับรู้นะครับให้ชุมชนหรือประชาชนทั่วไป ที่เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้รับทราบนะครับ
ผ่านทั้งตัวหนังสือที่เราคงได้มีการ
ทางเครือข่ายป่าไม้ภาคพลเมืองที่เป็นผู้ร่วมทำหนังสือเล่มนี้ออกมาเนี่ยก็คิดว่าเป็นหนังสือที่ได้รวบรวม กฎหมายพรบนะคะเกี่ยวกับป่าไม้เนี่ยได้ครอบคลุมที่สุดและณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะซึ่งเป็นปีที่ประกาศใช้กฎหมายหลักหรือเรียกว่าพรบเนี่ยนะคะจากกฎหมายป่าไม้หลายๆฉบับนะคะถ้าเราศึกษาหนังสือจากกฎหมายจากหนังสือเล่มนี้นะคะเราจะพอมองเห็นช่องทางและโอกาสนะคะที่ประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นมิติใหม่ของการเรียนรู้กฎหมายที่จำเป็นต้องรู้ต้องทราบนะคะแล้วก็ จะทำให้การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ย สามารถเกิดขึ้นได้จริงนะคะ